มาอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมนะครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่ากลายเป็นคู่พ่อลูกผูกจิตกันไปแล้วนะครับสำหรับเกรทวรินทร์แล้วก็กองทัพพีคนะครับล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ออกมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับละครดวงใจเทวพรหมคุณผู้ชมนะครับรายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์จากทั้งคู่พร้อมๆกันเลยครับ
อืม
นี่คือมาสัมภาษณ์เพราะว่าเป็นพ่อลูกกันอย่างนี้ คือผมเนี่ยเป็นเป็นพ่อแค่ในละครในละครในละครแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นพ่อในในความคิดใน flashback ด้วยอ่า
อ่า
แต่ว่าคนที่เล่นเป็นพ่อน้องพีคจริงๆอ่ะไม่ใช่เรา
ใช่ใช่
ได้
อ่ะเราเล่นเป็นลูกคุณชายธราธรแล้วกัน
ครับ
ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็เอิ่มตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าต้องเล่นเป็นพี่ใหญ่สำหรับคุณชายธราธรก็เป็นพี่ใหญ่ด้วย
อืม ใช่ใช่
เนาะแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันนอกรอบก่อนแล้วก็พูดคุยกันว่าเออยังไงอะไรยังไงครับผม
เออ ใช่ใช่
ก่อนหน้าที่จะมาเจอที่กลัวคุณพ่อจะดุไหมคะ
กลัวครับกลัวแต่ว่าไม่ก็ก็ก็อาจจะดูในละครแต่ว่าตัวจริงอะเขานิสัยดี
เออ เออ เออ
จริงเหรอคะพี่เกด
ไม่จริงครับ
ผมตัวจริงผมน่ารัก
เออ
พี่ยังอันนี้ยังไม่ได้เข้าฉากกับน้องเลยเอออ๋อใช่
<laughs> ให้ไปเยี่ยมที่กองใช่ไหม
วันนั้นวันนั้นน้องอ่ะถ่ายละครอยู่แล้วคือเผอิญว่าผมเล่นฟิตเนสที่นั่นพอดี
ครับ อืม
แล้วก็เห็นกองพอดีก็เลยได้แบบไปทักทายอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายเลยคุยกันยาว นอกจากจะเป็นพี่แล้วก็ดูเป็นนักแสดงที่โตกว่าน้องๆหลายๆคนแล้ว แล้วยังต้องเป็นพ่ออีกอะไรเงี้ย ก็เขินๆแล้วก็อ่าก็เข้าใจได้นะพูดค้าไหมพูดค้าไหม
นั่น พูดค้า <laughs> พูดค้าพูดค้า
เอ อ นี่จุดขายจะบอกให้
พูดค้าพูดค้าสมัยนั้นก็พูดค้ากันด้วยไงเออ
ใช่ใช่อ่ะก็ฝากละครนะครับ
อ่ะ
ไม่ว่าจะเอ่อดวงใจเทวพรหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของผมหรือว่าเรื่องของแบบน้องๆทุกคนในซีรีส์นี้ก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเท่าที่ผมเริ่มเห็นการถ่ายทำอ่ะโอ้โหแบบละเอียดมากตั้งใจมากภาพสวยมากอยากให้ดูกันน่าจะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่น่าติดตามของช่องสามครับ
ฝากติดตามด้วยละกันคุณผู้ชมนะครับสำหรับละครเรื่องดวงใจเทวพรหมนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเลยสำหรับละครเรื่องนี้ถือว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์ของทางช่องสามเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
และความสนิทของทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าสนิทกันมากๆเลยนะครับก็มีรับคุยในเรื่องราวของสาวกันบ้างเออมีปรึกปรึกทรงปรึกษาไงผู้ชายเวลาอยู่ด้วยกันนะ
อืม เนาะ น่ารักเนาะ
นะน่ารักน่ารักนะครับ
นะคะ